สนับสนุนโดยไทยวอเตอร์เอนจิเนียริ่งครบทุกสิ่งเรื่องงานน้ำ โทร ศูนย์ สอง สาม สี่ แปด สาม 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 ถึง ห้า วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนนายจตุพรพรหมพันธุ์ Facebook ไลฟ์สด สถานการณ์อำนาจของรัฐบาลเพื่อไทยเข้าสู่ย่างก้าวนับถอยหลังอย่างสิ้นเชิง เมื่อนายสนธิลิ้มทองกุลและคณะพร้อมประชาชนสนับสนุนนับพันคนไปยื่นหนังสือ ถามข้อเท็จจริงกรณี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ถึงทำเนียบรัฐบาล อีกทั้งบอกว่าคณะนายสนธิยกสคสพระราชทานปี สี่สิบเจ็ด เป็นรูปแผนที่ประเทศไทยตามพระบรมราชโองการปี หนึ่งหก มีอักษรเขียนว่าสามัคคีเป็นพลังค้ำจุนแผ่นดินไทย มาอธิบายพื้นที่อ้างสิทธิ์จึงสอดคล้องกับสถานการณ์ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ระหว่างไทยกัมพูชาเจรจาแบ่งผลประโยชน์ ห้าสิบ ห้าสิบ แจกจ่ายกลุ่มทุนพวกพ้อง พร้อมทั้งบอกว่านายสนธิไปยื่นหนังสือถามใน หก ประเด็น กำหนดอีก สิบห้า วันจะไปฟังคำตอบจากรัฐบาลพรรคเพื่อไทย จากนั้นจะไปยื่นหนังสือกับนายวันมูฮัมหมัดนอมะทาประธานรัฐสภา เพื่อให้สมาชิกรัฐสภาได้รับรู้ถึงปัญหา เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ และการอ้างสิทธิพื้นที่ทับซ้อน จึงเป็นการก้าวย่างไม่ผลีผลาม ซึ่งเป็นประสบการณ์จากการเคลื่อนไหวภาคประชาชนต้องการให้สังคมได้รับรู้ปัญหาไปพร้อมกัน นายจตุพรบอกว่าแม้คณะหลอมรวมประเทศไทยกำหนดย่างก้าวสอดคล้องกับคณะนายสนธิ แต่มีแนวทางของตัวเองเหมือนกัน โดยได้เปิดประเด็นปัญหาหลากหลายมาต่อเนื่อง ทั้งปัญหาแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต ทำลายระบบการเงินประเทศ ปัญหาบ่อนคาสิโน ในชื่อ Entertainment Complex ตลอดจนเปิดโปงปัญหาอสังหาริมทรัพย์ ให้ต่างชาติซื้อแผ่นดินอาศัย เก้าสิบเก้า ปี รวมทั้งโครงการแลนด์บริดจ์ซุกที่ดิน สามแสน ไร่ ให้ต่างชาติเช่านาน เก้าสิบเก้า ปี และชำแหละร่างพรบขนส่งทางราง ซ่อนยกที่ดินสองข้างทางให้สัมปทานเอกชน อย่างไรก็ตามกรณี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ จะสอดรับกับความรู้สึกของประชาชนได้รวดเร็วมากที่สุด ทั้งนี้ประเมินจากประชาชนนับพันร่วมสนับสนุนนายสนธิไปยื่นหนังสือถามรัฐบาลถึงทำเนียบรัฐบาล อีกอย่างประชาชนแต่ละสีเสื้อต่อสู้และเก็บความเจ็บปวดไว้มากมายจากการชุมนุมปี ห้าสิบถึงห้าสิบเจ็ด ให้พรรคเพื่อไทยได้อำนาจการเมือง แต่แล้วกลับถูกทรยศหักหลังอย่างไม่มีที่สิ้นสุด จนการเหลิงอำนาจได้นำพาปัญหามาสู่จุดเดิมกันอีกครั้งในขณะนี้ นายจตุพรบอกว่ารัฐบาลเพื่อไทยไม่เคยเปลี่ยนความคิด ยังใช้วิธีการด้อยค่าอ้างบ้านเมืองต้องการความสงบ แต่เมื่อครั้งตัวเองต่อสู้ก็ถูกฝ่ายรัฐบาลขณะนั้นอ้างแบบนี้เช่นกัน ดังนั้นเราจึงอยู่ในกลเกมของละครการเมืองนี้มายาวนาน อย่างไรก็ตามแนวความคิดรัฐบาลเพื่อไทยขณะนี้ไม่ได้เปลี่ยนไปจากเหตุการณ์ปี สี่สิบแปด แล้วถูกปิดเกมโดยทหารยึดอำนาจในปี สี่สิบเก้า และปี ห้าสิบเจ็ด เพราะการอธิบายความของรัฐบาลไม่ได้นำความรู้มาหักล้าง แต่เล่นเกมแสดงอาการกระทืบคนในชาติ แล้วก้มหัวให้ต่างชาติมาหาประโยชน์ในดินแดนไทย ส่วนพรรคเพื่อไทยเสนอแนวคิดพรบจัดระเบียบว่าด้วยกระทรวงกลาโหมและแก้ไขกฎอัยการศึก นายจตุพรบอกว่าเป็นกฎหมายที่หวังควบคุมการแต่งตั้งโยกย้ายและสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่ เพราะเป็นแผนหนึ่งมุ่งหวังสกัดการรัฐประหาร ซึ่งเป็นหลักคิดผิดพลาดอย่างยิ่ง ในวันที่กระแสประชาธิปไตยขึ้นสูงพรรคเพื่อไทยได้เสียงสสเกินครึ่งสภายังไม่กล้ายุ่งกับหน่วยทหารเลย ยังอธิบายห้ามไม่ให้ไปแตะทหารแต่วันนี้ได้เสียงแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงและยังจับมือกับทหารยึดอำนาจตั้งรัฐบาลอีกต่างหากแล้วครั้งนี้ใหญ่มาจากไหนจะดันพรบจัดระเบียบทหารอีกอย่างนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยพรรคร่วมรัฐบาลยังปฏิเสธความคิดเพื่อไทยเลยดังนั้นถ้าพรรคเพื่อไทยแน่จริงก็ทำเลยเสนอกฎหมายป้องกันรัฐประหาร พร้อมบอกว่าพรรคเพื่อไทยยังมีแนวคิดและพฤติกรรมการเมืองแบบไม่มีความซื่อสัตย์ทั้งที่ความสุจริตใจแล้วการบริหารบ้านเมืองไม่รู้แก่อำนาจและมีความรักในผืนแผ่นดินไทย อีกทั้งต้องไม่มีเงื่อนไขผลประโยชน์ทับซ้อนกับประโยชน์ส่วนตัวซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นการป้องกันการยึดอำนาจได้ดีกว่าออกกฎหมายเพราะแม้มีกฎหมายป้องกันรัฐประหารแต่เมื่อเกิดยึดอำนาจก็ฉีกทิ้งได้ทุกครั้งคราวไป ดังนั้นการออกกฎหมายป้องกันการปฏิวัติแค่คิดก็โง่เพราะไม่เคยมีอยู่จริงและไม่เคยสำเร็จในทางการเมืองและช่วงต่อสู้ที่มีพลังแข็งแรงยังไม่กล้าทำแต่ในวันที่ประชาชนย่อยยับแล้วกลับแสดงความกล้าขณะที่ไปจับมือกับกลุ่มยึดอำนาจตั้งรัฐบาลคาดว่าความสัมพันธ์ของผู้นำจิตวิญญาณพรรคเพื่อไทยกับทหารน่าจะระหองระแหงกันเพราะถ้าความสัมพันธ์ดีกันแล้วเรื่องการแก้พรบว่าด้วยการจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมจะไม่หลุดออกมา นายจตุพรบอกว่าพรรคเพื่อไทยทำเป็นเก่งกับทหารในยามการเมืองเป็นปกติเท่านั้นเท่ากับหาเรื่องเมื่อได้เรื่องแล้วก็หนีกันหัวซุกหัวซุนอีกอย่างนายประยุทธ์สิริพานิชสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยคนจุดประเด็นและคอยเสนอนิรโทษกรรมสุดซอยยังไม่ออกมาพูดให้เป็นเรื่องเป็นราวว่าจะเอาจริงกันแค่ไหนด้วย การอ้างให้ประเทศเดินหน้าหาความสงบแต่กลับมาหาเรื่องกับทหารเสียเองดังนั้นจึงทำเป็นนักประชาธิปไตยแบบเดิมๆอีกใครเชื่อก็โง่เต็มทีแต่อยากเห็นพรรคเพื่อไทยเอาจริงกับกรณีนี้สักเรื่อง อีกทั้งบอกว่าการนำลูกเรือประมงไทยถูกพม่าจับตัวไป ว่ารัฐบาลไร้ปัญญานำกลับมาว่าเอาแต่ผลัดผ่อนไปเรื่อยไปวันๆแล้วที่สุดบอกรอทางการพม่าอนุญาตอีกอย่างกรณีนี้รัฐมนตรีกลาโหมนายภูมิธรรมเวชยชัยเมื่อมีหน้าที่คุมกำลังทหารในประเทศควรมีลักษณะแข็งแรงแต่ไม่แข็งกร้าวกลับให้ความเห็นเสมือนเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศใช้ท่าทีอ่อนน้อมในการแก้ปัญหาพม่าจับลูกเรือประมงไทยไปคุมขัง กรณีนี้ตนเห็นว่ารัฐมนตรีต่างประเทศนายมาริสเสงี่ยมพงษ์ควรอยู่ที่เนปิดอร์เมืองหลวงพม่าอีกทั้งรัฐมนตรีกลาโหมไทยต้องนำผู้บัญชาการทหารระดับสูงนัดรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมพม่าพูดคุยกันในเรื่องการปล่อยลูกเรือประมงไทยแต่รัฐบาลไทยกลับไม่กระตือรือร้นเอาคนไทยกลับบ้านได้แต่ใช้ลีลาแบบขอความเห็นใจกับพม่าซึ่งเป็นการแสดงความอ่อนแอ เหตุนี้น้ำหน้ารัฐบาลไทยคงไม่มีทางนำลูกเรือไทยกลับบ้านได้จริงเพราะไทยแสดงความอ่อนแอให้ประเทศข้างบ้านเห็นดังนั้นประเทศเพื่อนบ้านย่อมไม่เกรงใจ นายจตุพรเชื่อว่าขณะนี้สถานการณ์เลยเถิดแล้วจนรัฐบาลไม่สามารถชี้แจง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ด้วยข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงได้ดังนั้นถ้ารัฐบาลไม่เห็นหัวประชาชนย่อมนำไปสู่ความสุ่มเสี่ยงการเสียดินแดนโดยปรากฏการณ์นายสนธิแค่มายื่นหนังสือกับรัฐบาลยังมีคนร่วมแสดงพลังกันมากขนาดนี้ซึ่งไม่มีใครคาดคิดจะมีคนนับพันมาร่วมสนับสนุนนายสนธิ ประชาชนต้องสนับสนุนประชาชนด้วยกันเมื่อเคยถูกหลอกมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วยังเป็นบทเรียนเจ็บปวดทุกฝ่ายที่เดินมาถึงสถานการณ์ขณะนี้ดังนั้นความกังวลถึงการเสียดินแดนจะเป็นสถานการณ์ประชาชนไม่พอใจข้ามปีขอให้จับตาเฝ้าสถานการณ์กันไว้นอกจากนี้กรณีการตรวจสอบไต่สวนชั้น สิบสี่ ปปช.จะปิดเกมอย่างไรหรือจะลากเกมซึ่งไม่ง่ายเมื่อทุกอย่างถูกเปิดเผยออกมาแล้ว